สบายดีสบายดีพี่น้องพบพ้อกับบ่าวหมีมื้อนี้ก็มาตลาดในเมืองกับสาววันเนาะ
สบายดีเด้อค่ะเด้อ
แลกเงินแต่ว่าเมื่อก่อนนะเงินมันเฟ้อแฮงแต่ว่าตอนนี้นะ
<chuckles>
เงินมันลงแล้วเข้าสู่ภาวะปกติเนาะเมื่อก่อนนะ100นะ70,000กีบพู้แต่ว่าตอนนี้100
42 43
42,000เนาะ
แม่น ประมาณนี้
ไปแลกมาทุกๆครั้งที่สิมาตลาดต้องแลกเงินเด้ แลกเงินก่อน
แม่น
1,000นะได้อยู่ 415,000 กีบเนาะ
15,000 กีบ <chuckles>
ตอนนี้ก็อยู่หน้าตลาดพี่น้องเดี๋ยวสิเข้าไปหาซื้อของ เพราะว่ามื้อนี้ก็เป็นมื้อ เงินเดือนออกก็เลยมารับเงินไปจ่ายลูกน้องเนาะแล้วก็มาหาซื้อแนวอยู่แนวกิน อยู่ในตลาดแต่บ่ฮู้ว่ามีหยังพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันปะ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งแนวกินพี่น้องว่ามื้อนี้ตลาดมีหยังแหน่เพราะว่าช่วงนี้มันอยู่ในช่วงดำนาก็คนขายก็สิบ่หลายปานใด มีปลาปลากดปลารดพี่น้อง หอยก็มี
มันเป็นเนี่ยได้ใช่ไหม
โอ้ยพี่น้องเห็ดออกอีกแล้วเห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งเห็ดผึ้งตับเต่าเนาะ
แกงแซ่บได้เฮ็ดถึงนะ
ตลาดตะเกาก็ขายเต็มอยู่แถวนี้เพราะว่าเขาเจ้าดำนา เนาะ เนี่ย อาหารบ้านเฮา ปลากินปลาบ่วัน จะได้สลาด ไปย่างๆ
ยังแท้บ่
แซนด์วิชคือเป็นตาแซ่บแท้ เนี่ย
เจ๊กินนี่
ว้าวเห็ดปวกออกอีกแล้วขายยังไงแม่ค้า
ค่ะอันนี้50,000อันนี้20,000กีบต้นบาน
ยังบ่พอ
เออก็หา
อยากให้ปรุงกินนั่นตัวถือเนี่ยแต่ละมื้อน่ะ4,600,000
อันนี้100กว่าบาทเนาะ
100
100
100อันนี้100พี่น้องถุงหูนี่เห็ดปวกมีแต่ดอกใหญ่ๆเอาเห็ดปวกออกอีกแล้วค่อยสิได้ไปหาเห็ดอีกแล้วบาดนี้100อันดอกบานจังไดนี่
ขอบใจขอบใจ
ดอกบานขายจังไดนะ
20,000กีบอันนี้นั่น
20,000กีบประมาณ นั่นแหละ60 บาทเนาะอันนี้100เอาเห็ดปวกมาแกงเมื่อวาน
เห็ดปวก เต็ม
เนาะ โอ้ยมันเดือดบ่ค่อยดอกจุ่มเทิงๆมันเสียดาย
มันใจ
100แกงมันก็สิบ่2 โลพุ่นบ่
สิเอาบ่ ปลามือปิ
เอาอยู่บ่เห็ดเนี่ย เอาอยู่เห็ดนี่
แล้วแต่คนเลย
อันเนี้ย100ถุงละ100เลยถ้าแกงก็
มันหดโตอยู่
อันนั้นอยู่บ่เขาบ่จะบ่ได้ขายเป็นโลขายเป็นถุง
ไม่เอ้ยบายมาโลด
มันก็สิ
โอ้ยดมผักเลย
เนาะบ้านคาร์พลตกเนาะ
ยุ่ง
เดี๋ยวดอกใหญ่เนาะวันเนาะ
โลหนึ่งครึ่งโล15โล30
มึงคามันนะพอ
เอามาแกงอยู่
ครึ่งโลเนาะ
ฮะ เอาบ่
แล้วแต่
ป่านี่เอาอยู่นะป่า
เอามาปิ้งเนาะปลานี่ขายเป็นโลบ่
นี่ก็พอจิลืมแล้วเฮ้ยเอาเลย
โลหนึ่ง 30ขายครึ่งโลก็ขาย
เอาโลหนึ่งบ่
เอาโลหนึ่งโลดเอาเลือกเอาปลาอันนี้ละวัน
เหลือเลย
ฉันเลือกเองนะ
เหลือเอาได้เลย
เห็ดนะถุงละ100
ใช่ มันจะได้เหลือโลด
ซื้อปลาก่อนซื้อปลาเมื่อปิ้ง
มันหอดเลย มันไกลโลเลยมั้งมันไกลเพิ่ม อัน20,000บ่37กับ21
สบายตาเด้
ปลาโลหนึ่ง30,000 30,000 กีบ
เฮ้ยเราจะจักกระตายพอถอนแล้ว
เอาว่าไม่ได้ด้วยเหรอ
ปะ
ปลายังบ่ได้
จีตัวทิพย์นั่งลงเรือเลย
เดี๋ยว
แต่ว่าด้านนอกของบ่ค่อยมีขายหลาย
เจ้าเมืองไปแล้วเขาก็น้อยบ้า
โอ้ยกบน้อย
เอาบะ
โอ้ยข้อยบ่กินกบ แต่ยายบ่อยู่คันยายอยู่แล้วมักกินอยู่
แม่ยังไม่ทันได้มา
แล้วไปอันนั้น มื้อนี้กบนะงามงามเนาะ กบปีนี้กบน้อยๆ
ขาเอื้อก็หายไปเมื่อกี้นะลูก
เห็ดปวกออกแล้ววาน มันได้มีแต่เห็ดปวก
บ้านเขาฝนบ่ตก
บ้านเฮาก็สิออกคือกันนั่นแหละ เอาขายยังไงนะ
80,000เบิด
80,000
แต่หอ
มันฮอดโลอยู่
ขายเป็นถุง
บ่ฮอดขายเป็นถุง80อันนี้มันมีแต่ดอกจุ่มนะฮะนะมันดอกบาน
หอยงามๆได้หรือว่าหอยนะ มึงอันนี้เขาว่า
แถวเฮาก็ออกคือกันแล้ววานเห็ดปวกนั่น
ออกแล้วออกแล้ว
อันนี้เป็นโลบ่โลบ่โลเท่าไหร่ โลละแสน แสนหนึ่งเงินบาทเท่าไหร่วะ กะ แม่นบ่ เออ แม่น ก็ถือว่าถูกอยู่ซื้อไปซะร้อยแกงบ่แล้วมานอนบ้านเนี่ยมื้อนี้นะ วัน อันนี้ธงนี่นะเป็นตางามนี่เออเขาเจ้าขูดเรียบร้อยเดี๋ยวบ่แม่นว่า เออบ่ขูดแต่ว่ามันขี้ดินก็บ่หลายเนาะ
บางอันก็อันนั้นเนาะ เขาก็เศร้าบ่ได้
โอ้ยพี่น้องเห็ดปวกมีแต่ดอกใหญ่ๆงามๆ
มีเนี่ย
บ่มีสิซื้อมาอันให้หลานหลานมานอนบ้านมื้อนี้สาวลอยได้ยินข่าวว่ามา
งาม
งามพอดีส่ำนี้นะมันบ่บานบ่จูมเกิน
ตัวซิปอะไรบอก
เขาก็ซื้อมาก็สิบ
โลละแสนพี่น้องจ๋า
กับ15
ประมาณ200นั่นแหละ จ่ายแล้วไปวัน กลัวเราสิอันนี้ไปหาเองหรือว่าซื้อต่อเข้ามา เออ เนาะ โอเค เนาะไปหาก็เกือบตายกว่าสิได้เนี่ย เผลอๆบ่ได้ซ้ำ เนาะ
บ่จักม่องก็บ่ได้ซ้ำ
อ่ะซื้อเห็ดปวกเมื่อ
ขอบใจเด้อสาว
อันนี้เต็มโลเด้เพิ่นขายเป็นโล ไปย่าง
ยังเฮ็ดปวกงามก็ออกมา
ย่างพี่
ขอบใจเด้อขอบใจเด้อ
ตลาดยามแลงพี่น้องจ๋า เขาเจ้าดำนาคนขายก็บ่ค่อยหลาย
เอาบ่ค่ะมื้อหนึ่งเฮ็ดแจ่วแซ่บจ้ะ
นึ่งเฮ็ดหยังนึ่งใส่หยัง
หนึ่งแล้วก็เฮ็ดแจ่ว
แล้วแต่มัดเท่าไหร่
4 มัด 10ปกติขาย
ปาด4มัด10เอาไปโลดเมา
หามัดไปเลยซะ
ขายละลูกเอา13ไว้ละเนาะ พอมา13,000 3พอน
ข่าอ่อนโอ้ยแท้จริง
ค่ะอ่อน
กอข่าเจ้าของก็บ่ได้อึดได้หัดขี้ข้านปอก ข่าเป็นสวนอยู่เห็นอยู่
ไปหนึ่งเฮ็ดแจ่วบักพริกดิบ
สวนอยู่นะหั่นนะ
แม่น
กำลังปลูก
เฮือนเฮาก็เอาไว้ให้มันออกแม่แพ้ลูก อยากก็มาซื้อกินอยู่ตลาด
โอ้ดีแล้วซื้ออุดหนุนแม่ค้าไป
โอ้ยยังไงมันจ้ะ
อะย่างย่างย่าง เหมาเพิ่นเบิดเลย เห็นอกเห็นใจแม่ค้าเนาะพี่น้องกว่าสิได้เงิน5 บาท10 บาทหรือว่าเนาะ1,000 2,000เกือบตาย ส่วนใหญ่ก็ถ้าเป็นอาหารทะเลก็สินำเข้าจากไทยเด้
อะไรคะกุ้งหรือ
กุ้ง กิลุงกุ้งนี่โลจักแสนแม่ค้า
มือแสนเท่าหาค่ะ
แต่เก่าน่ะแพงเพราะมันแพงนำเงินขึ้น
แต่เก้าน่ะ130,000มื้อนี้ลง5,000กีบ เอาลงไปก่อยน่ะ2,000
อะยังดี
จะเอาอะไรไหม
เอาปลาหมึกนี่สิ
โลเท่าใดนี่นะ
กิโลเท่าไหร่ปลาหมึกนี่ฮะ
50
เนี่ยบัดเงินลงมันคือบ่เห็นลงตามเงินตะกี้พาดคืออันนั้น
มันบ่ทันเลยลงตัวนี้นะจ้า อันมันลงมันบ่ลงง่ายคือเงินเด้อเครื่องค่ะ
อันหนึ่งก็หอดแล้วบ่จักโลน่ะ
ตอนเงินขึ้นนะซ้ำสิซื้อ
แม่นบ่
เออ
อันนั้นก็หอดโลแล้วบ่
โอ้ยมันป่าไปโลกว่าแล้ว
ขายด้วยนี่ เจ้าบ่เอาตามันออกไปไว้
ปลาทูก็มี
เอาแต่โลเครื่องเด้อนี่ก็ฮอนโล7จ้า
โลครึ่ง
เออเอาแต่โลเครื่องเอาฮอดช่องบ่
นี่ตัวน้อยใส่พอดีซองบ่นี่
ยันกาอยู่เบิ่งดูตัวตะหนาเพิ่นน่ะ เอา
เอา
เจ้าก็ตัด
คือบ่เอาตัวนี้ตัวนี้บ่ฮอดบ่
อย่ามันกาย
ขาย ก็เอาเลยบ่
โอ้ยกายเจ้าก็เติมให้นะเป็นหยัง
ขายมันกระทุบกระเทอ
ใส่
ส่วนใหญ่นะแม่ค้าแถวตลาดนี่นะ เฮามาบ่อยมาประจำเนาะร้านที่เคยซื้อก็ซื้อประจำจังซี่นะบางทีอันเว้านั่นเว้านี่ออกไปก็
หาไป
เป็นเรื่องปกติเพราะว่ารู้จักกันพี่น้อง
อันรุ่นให้เจ้านี่2 ขีด
โอเคจ่ายไปอย่าเรื่องมาก
เอาไปอัน2 โลนะ125,000 กีบ
หมายถึงเงินคนซื้อเด้อพี่น้อง บ่ได้ว่าแม่ค้า พวกอาหารทะเล
2 โล125,000 เออคนไทย150,000 เออนี่
ครบยัง
ครบแล้วครบแล้ว
อ้าว
กูเอาดอกเลยขอบคุณค่ะ
ไป เอาไว้เมื่อลวกตำให้เด็กๆกินเนาะไป
เดี๋ยวซีฟู้ดบนบ่ยังเด้อ
เอา
ไปย่าง ไปเลาะตลาดยามแลงพี่น้อง ซื้อเอาหอมบ่วัน อายุ
พอมานี้นะ
เอามาไว้ในใส่ป่นใส่แจ่วเด้ง ตัวงามๆเอา
มัดเท่าไหร่บ่นี่
ตลาดเขาเริ่มปิดแล้วคือ6 โมงนะเขาปิดแล้วเนาะ เอาพริกแดงคือบ่เอา ปะปะยัง เงินลงพี่น้อง ยังบ่เอาหยังมาเนี่ย แปลงไหน ฮะ
ซื้อน้องใหม่อยู่ขันบอก
ไปย่างย่าง ของกินก็มีแค่นี้แหละพี่น้องพวกอาหาร เนาะ เขาเจ้าดำนาของขายก็บ่หลายปานใด มาพี่ทุกวัน <coughs> ขายโลยังไง
โลละ110,000เต็มโลโลเต็ม
110,000มื้อก่อนคือแสน
ฮะ
มื้อก่อนคือแสน
บ่110,000มันขึ้นแต่ได้มานี่อีหลี
เอาโอ้ยเขาบ่ได้เอาหลายปานนั้น
ใส่เขา2 โลซะยังน้อยหนึง
เอาลองมาเบิ่งดูค่อยสิเลือกนี่
เอานี่
เป็นเนื้ออิหยังมัน
โอ้ย
อันนี้จะเป็น
นี่นี่นี่
เป็นเนื้องัว
เออ
แม่นเนื้องัวอยู่บ่ฮึ
แม่นเนื้องัวข้างใน100%
เนื้องัวพี่น้อง อันนี้จะเป็นหมู
แม่น
กิโลละ110,000 เงินบาทมันโลเท่าไหร่นี่
เงินบาทมันก็ลงเลยได้บ่าว
เงินบาทถ้าเป็นเงินบาทโลเท่าไหร่
250
โลละ250
เออแม่นเงินบาทมันลงเลย
อันนี้จักโลแล้วจะสั่งเนี่ย
เบิ่งสั่งเบิ่ง
มันหลายโพด
มันบ่หลายดอก2 โลหั่นเด้เอามาฮอด2 โลก็บ่เงินจะกี่
เอาแม่ค้ากับญาติจะบ่ได้ขายเนาะ
อ้าว เออใส่ตัวนี้นำก็ได้
เจ้าสิ
เออบ่มีสิทธิ์ให้เลือกเลย
อีเติมอีหยังให้ข้อยซะ
เอามาคอยจะใส่ตัวนี้ให้เจ้าแล้วเอาตัวนั้นออกไอ้บ่แล้วก็ได้
เครื่องในอีหยังมันก็บ่ได้มี
มีเอาก็ที่ใส่ให้เจ้ามืดนี่เอา
คิดเข้าไปอีกค่ะ
เอาแทนที่สิแถมให้
อ้าว
เหมาจนว่าเบิดเพราะว่าบ่แถมให้
แถมให้หน่อยนึง เอาแถมตัวนี้ให้เอาเกือบ 2 โลกำหนึ่งนี่
เอา อันนั้นเพิ่นเอาไว้เฮ็ดหยัง
อันนี้เอาก็แถมให้เจ้าแล้ว 2 โลกำหนึ่ง
โอ้ยแม่ค้า
3,000ลึกบ่มีบ่
เราเอาไว้ขายมื้ออื่น
บ่มีนี่บ่แม่นหมดแล้ว3,000ลืม
อุตส่าห์อันเอาจนเบิด
เอาจนหมดนี่ขายจะหมดเลย
ก็บ่แถมให้เบิดเนาะยังจงไว้อยู่
บ่มีก็เป็นจง
200,000
220,000
220,000แถมจักอันเพียมันน่ะ
บ่ได้จะเอาแถมหมดเลยก็ได้เอา
เอา
มีแต่เพียนะเจ้าเมื่อยยัง
บัตรอันบัตรขีมบัตรแถม บัตรอย่างอื่นบ่แถม
จนเราโอยแล้ว
เนื้ออันกิโลละ250 บาทเนาะ เงินกีบกะ110,000มาพี่ปะเมื่อปะ
บาทจนเบิดให้เหลือเงินหา6,000กีบ
จักแสนนะ
เงินหาแสน เหลือเงิน 7,000 กีบ
เอาเงินให้สาวัน500,000ยังเหลือ7,000 กีบ ใส่เงินเป็นเนาะ
จะใส่บ่ให้เงิน
ปิดห้านแล้วบ่แม่ค้า ซานมเอาให้เด้อเอาอยู่วัน
ค่อยเอากาแฟนม
เอากาแฟนม กาแฟนมกับชานม อยากขายอยู่บ่ เออค่อยว่าค่อยสิเอาหยังแล้วค่อยลืมมาได้ ฮะ
แหละ
ค่อยว่าค่อยสิเอาหยังนะมาแล้วค่อยลืมแหละ
จักแล้วจะบ่ได้บอกเขาไว้
ค่อยว่าสิเอาปลาแดก ปลาแดกปรุงแหม
เงินเฮาเบิดบ่
ปลาแดกอันเนี้ยฟ้าแดกนะมีบ่ เอานั่นใส่เอื้อยแล้วไปใส่ซะ
เข้าห้องน้ำ
เอาค่อยเว้าปกๆนึกว่าเว้าน้ำเอื้อยนั่นแล้ว
คนแนมหาไผก็บ่เห็น
มันบ่ทันไปจะเว้นไม่แม่ค่ะ
ไม่ใช่ยังคือ
อันปลาแดกผาแดกน่ะบ่มีบ่
บ่มีค่ะ
นะ
เอามีปลาแดกหยังแน่ที่แซ่บแนะนำแน่
เอาสีบัวหน่อยพี่
แต่กี้น่ะแนะนำสีแดงสีบัวอันบ่เคยกินจักเทื่อ
เอาสีเหลืองอะไรมันยังเข้มข้น มันต้องผสมสองสีจ้ะ
สีเหลืองน่ะเคยกินอยู่
เคยกินอยู่ของยายอันนี้น่ะ
เบิดตลาดบ่มีที่วางไว้ยังหาค่ะ
แต่แซ่บอยู่ ขายบัตรรับ7อยู่รับหา
เอาสองอย่างไปผสมกันซะ
หาแล้วนะบ่มีแล้วบ่ได้ขาย
รับหาเนี่ย บัตรยังบ่ได้ขาย
แล้วเก่าก็มาหานี่
นี่ๆวัน
เอารักหาให้เนี่ยสายหนึ่ง
วันเอาน้ำตาลเนี่ย
ขายโลเท่าไหร่
มีใครเป็นสายมันจะเป็นบัตร
โอ้ย
โอ้ไปซื้ออยู่พุ่น เอาน้ำตาล
11บ่ได้ค่ะ
เนาะ
เอาจักโล
ขาว เอาโลเดียวนั่นแหล้ว
แล้วก็เอาอย่างอีก คนนี้ยังอยู่
อ่า ปลาแดกหยังแซ่บว่าเจ้าเคยกินนั่น
อันเฮานะกินอันสีเขียวกับสีบัวหากแต่ว่าเอาสองสีนี่ไปผสมกันให้แซ่บ
เอามาสั่งว่าแต่
เอาตัวหนึ่งมันอัน
สีเดียวก็พอแล้ว
ยายอัน
หวานตัวหนึ่งมันเค็มดิ
เออของอันซีอันนี้มันอยากออกหวานบ่
เออ
สีบัวนะหวานบ่
เออมันอยากหวาน
เอาหวานดีกว่าแล้วก็ใส่น้ำปลาก็พอดี
เอาไปลองซิมมึงรู้ตะกี้นะเอาแต่ซีอันนั้น
เนาะเอาสีนี้
คันบ่แซ่บจะเอามาคืนเรา
แม่น
เย็น เอายังว่าอยากให้เอาครึ่งให้ครึ่งต่อครึ่งอะเด้ไปผสมใส่กัน เอา
เออ หรือว่าเสียวครึ่งหนึ่งอันนี้บ่วะ
บ่แม่นว่า เจ้าใช้ช่องแพ็คบ่
บ่อันเดียวแล้วพอเอาอันนั้นแล้ว
บ่คือบ่เอาตัวนี้ไปผสมเลย
บ่
เจ้าคือบ่บอกว่าผสมจากสามอย่างพุ่นน่ะ
ผสมกับสีเขียวสีบัวสีเหลือง
บ่แม่นมาเทื่อไหนเจ้าต้องเฮ็ดเอาแม่แกผสมมันเจ้าต้องกรอกให้
แต่ว่าเป็นห้านประจำพี่น้องห้านที่ซื้อแต่ละห้านน่ะส่วนใหญ่น่ะเป็นห้านประจำที่เคยมาซื้อเนาะเพราะฉะนั้นก็เลยรู้จักกันดี
บ่เฮานี่แหละสิเอาให้เจ้าน่ะ ก็เห็นขึ้นแล้วบ่มาเห็นหน้าก็เห็นลงอย่าง
มันโบ้ยเฮ็ดเวียกดำหน้ามีเวลา
เออซอกให้ในวันนี้นะจักสองหลอดเดหอยตรงเต็ง
เอาตามมาเลย5,000น่ะ
เออสามอันโลดซะ
แกนะใช่ไหม
เอาไปขีดหมดหลาย
มาเที่ยวให้เลย ที่ได้ไว้ด้านหน้าน่ะ งามในด้านหน้าบ่เลย
อ๋องามเลยบอย <laughs> เราก็เข้าใจว่าเราอยากขายเครื่อง
บ่คนย่องนะโอ้ยถึงเข้ามา มีเพลงยามแรงตายบ่มีแสนที่หาบ่
เรียบร้อยแม่
ป้าหิ้วเอา
ขอบคุณหลายๆลูก5,000แล้ว ทางเพศแสนซาวค่ะ
เอาสอบใส่ได้
เรียบร้อยแล้วเด้
ยันว่าลืมคิดไว้แล้วบ่เนี่ยบ่ได้กลับมาส่งได้บ่เนี่ยฮะ
บ่ มีแต่มัน
ลืมกิยาเล่าแล้ว
พอมีเพชรมีลายลืมหรอบ่มันเป็นหงมันหา
มาแว่ประจำ
มือน่ะ เพิ่นโทรนำสิเว้าบ่
เพราะฉะนั้นมามือละ เอาแม่นบ่
วาย อัน
บ่แม่นอย่าโทรแบบนี้บ่แม่นโทรลงเงินเด้ออันบ่อยากบอกว่าลืมไรมาพริกเด้อมือใดก็ได้แต่ว่าอันโทรบอกยันหมู่บ่เชื่อ
เออแบบแจ้งเนาะ
เพิ่นลืม
เขาแจ้งไว้เฮาบ่ได้โทรทวงเด้อ
ราคาหมักเพชร
ลืมคิด
เอาอัน
แต่ว่าเรื่องอันนี้บ่มีปัญหานะเพอมาบ่อยเห็นหน้าบ่อยอยู่
แม่น
เอา
ไปเมื่อทั้งพี่ออกทั้งพี่
จังหน่อยมื้อนั้นอันมื้อนั้นบ่ได้ไล่มาพริกหมู่ก็สิคิดเนี่ยเฮาก็สิเป็นคนบ่ดี
เอา ผ่านมาเท่าไรมือฮะก็เว้าบ่
เอออันนี้ยังว่า
จ้าเลยขอบคุณสนใจเหมือนมันมาซื้อเครื่องลายมือสีงานเอือร้อยนั่นเด้
เออปะ
มาแล้วก็มาแทนสกอตตีกันน่ะแล้วก็เอาพริกเอาทอขึ้น เองอันเอง
บ่ยากดอกห้านประจำ เมื่อไรพี่น้อง ปะเมื่อปะ ซื้อของกับมด
56,000
856,000 กีบ เกือบเบิดล้านพู้นเด้ แต่ว่าช่วงนี้นะเงินมันลงเนาะมันก็สิแพงแน่ ช่วงที่เงินมันขึ้นมันก็ดูมันถูก
ไปซื้อของ
เบิด800,000 กว่า เมื่อค่ำแล้วปะ พี่น้องจ๋ามานี่บ่มีก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศเพียงเท่านี้พอกันคลิปหน้าเมื่อแล้วพี่น้อง สบายดี